ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงถามมาตอบไปกับชีต้า รายการนี้เป็นรายการตอบปัญหาโดยใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิต วันนี้ลูกดวงจะมีเรื่องอะไรไปรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพัท เดี๋ยวขอทวนเอ่อวันเดือนปีเกิดที่ส่งมาให้ก่อนนะคะ
ค่ะ
เกิดวันอังคารที่
ค่ะ
สิบสาม เมษายน ศูนย์แปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกรุงเทพ ตอนนี้ย่าง ห้าสิบเก้า ปีนะคะ
ใช่ค่ะ
จาก จากการผูกดวงนะ คุณพัฒจะเป็นคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ อันนี้ใช้เวลาที่เกิดในการวางลัคนานะคะ แล้วก็
ค่ะ
มีถามชิต้าเข้ามาเรื่องของการเงินนะคะ เอ่อคือว่าถ้าถ้าพูดถึงการเงินก่อนนะ
ค่ะ
ตอนนี้ดาวการเงินคือดาวอาทิตย์ในพื้นดวงนะคะ อาทิตย์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
โคจรเล็งลัคนาเนี่ยเจอคู่ศัตรูนะคะ แล้วก็เดือนต่อไปโคจรเข้าสู่จุดมรณะ เข้าสู่จุดสุภะ เอาเป็นว่าถ้าเป็นเรื่องของการเงินเกษตรเรือนในเนี่ย มองว่าตอนนี้ยังไม่เด่น และนะคะ
ค่ะ
เอ่อ พอดีเมื่อเดือนมีนาหกหกเนี่ย ดาวเสาร์เพิ่งย้ายนะคะ มาอยู่ในคำว่ามรณะ แล้วมันเล็งกับดาวที่อยู่ในช่องการเงินเดิมอะค่ะ ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันหมดเลย เป็นดาวคู่ศัตรูกันหมดเลยนะ เออ เลย เลยมองว่าจริงๆภาพกว้างอะค่ะ ดาวเสาร์อะจะมามีอิทธิพลนะคะ ในเรื่องของการเงินของคุณมากๆ ซึ่งพื้นดวงมาจากหนึ่งคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วน หรือดาวเสาร์คือแม่นะคะ หรือเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้เราจะต้องแบบเสียเงินไปจาก มันเป็นดาวคู่ศัตรูเยอะนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของแบบการเสียหายแตกหักพัง เจาะผ่าตัดหรือ
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นแบบดาวเหมือนอุบัติเหตุ แบบที่จะต้องมีอะไรเจาะหรือ หรือ หรือสร้างความเสียหาย อ่า กันเกิดขึ้นกับเรื่องของการเงินของเรานะคะ
ค่ะ
เลยมองว่าตั้งแต่มีนาหกหกเนี่ย
ค่ะ
จริงๆยาวไปสองปีครึ่งนะ ตรงช่องการเงินจะทำให้ดาวเสาร์เนี่ยกระตุ้นไปอีก อย่างน้อยจนถึงพฤษภาหกแปด อัน อันนี้ถือว่าเป็นดาวที่เสียนะ
อืม
เป็นดาวใหญ่ที่เขาค้างไว้อยู่ตรงนั้นนะคะ อ่า ลองย้อนไปตอนคุณพัฒ
ค่ะ
อ่า สิบห้า ปีที่แล้วดาวเสาร์มากุมช่องนี้นะคะ สิบห้า ปีที่แล้วคุณอายุ
ค่ะ
สี่สิบสี่ ช่วงเนี้ยประมาณ สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า อ่า ราวๆเนี้ย เพราะดาวเสาร์วงโคจรเขาประมาณ สองปีครึ่ง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า
ค่ะ
จำได้ไหมว่าช่วงนั้นเราเรื่องของการเงินเราแบบว่ามีอะไรที่แบบใช้แบบใช้จ่ายเยอะ มีปัญหาเยอะ อ่า ในช่วงนั้นบ้าง
ช่วงนั้นจะเปิดธุรกิจทำทัวร์
อืม
อืมแล้วก็
แล้วลงทุนเยอะหรือยังไง หรือถูกโกงหรือยังไง
ไม่เยอะ ลงทุนเยอะแล้วมันมาเจอเอาช่วงวิกฤตตอนน้ำท่วมอะค่ะ
อ๋อ
เลยหมดตัว
โอเค
อืม
อ่ะ อันเนี้ยจะเป็นไอเดียให้คุณพัด อ่า เข้าใจจังหวะดวงดาวเนาะ ว่าดาวเสาร์ดวงนี้แหละที่เป็นตัวกระตุ้นในช่องการเงินของคุณณช่วงเวลานี้
ค่ะ
บังเอิญท่านเป็นดาวใหญ่ พอเป็นดาวใหญ่ พออยู่ตรงไหนจะอยู่นานนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อ
ค่ะ
สิบห้า ปีที่แล้วนั่นคือเหตุที่เกิดขึ้นกับคุณสัมพันธ์กับการเงินโดยตรง ตอนนี้ดาวเสาร์ดวงนี้มาอยู่ฝั่งตรงข้ามของช่องการเงินนะ เล็ง เล็งลัคนานะ ซึ่งดาวเสาร์อ่ะก็จะมาจากเอ่อคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าทำอะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของกลุ่มนี้อาจจะต้องระวังการลงทุนกับหุ้นส่วนหรือแบบคนใกล้ชิดกับเราอาจจะมีเหตุอะไรบางอย่าง เช่นเขาเจ็บป่วยหรือ เอ่ออะไรบางอย่างทำให้เราต้องแบบสูญเสียเงินกับคนใกล้ชิดได้ยาวไปจนถึงพฤษภาหกแปด อืม
อืมตอนนี้ตอนนี้พัดลงแค่เอ่อธุรกิจออนไลน์อะค่ะ
ค่ะ
ทำออนไลน์
ค่ะ อ่า
เพราะว่างานประจำไม่ได้ทำแล้ว
อ๋อ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เงินรายได้เนี่ยก็คือมาแค่ช่องทางเดียว คือเงินออนไลน์ ขายอะไรคะ
เอ่อทำกับบริษัท The iCon นะคะก็เกี่ยวกับพวกสุขภาพแล้วก็
อ๋อ
cosmetic พวก
อ่ะ
ค่ะ
เอ่อ ทีนี้คือ คือไม่แน่ใจว่ามันจะต้องมีแบบการลงทุนแบบ แบบต่อเนื่องหรือเปล่านะ แต่ชิต้ามองอะว่าเรื่องของการเงินอะ ตอนนี้มันเหมือนมันมี เอ่อ ดาวคู่ศัตรูแบบเล็ง เล็งกันเลย และเป็นดาวคู่ศัตรูที่ค่อนข้างแรง คือเหมือนตอน สิบห้า ปีที่แล้วของคุณนะคะ
ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่ธุรกิจนี้ก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นธุรกิจใหม่ก็ได้ นี่ชิต้าไม่รู้ เพราะว่าดาวเสาร์จะอยู่นานไปอีกถึงพฤษภาหกแปด เพราะฉะนั้นยังมีเวลาในช่วงนี้อีก อีกปีนิดๆ ปีสองเดือนนะคะ
ค่ะ
ก็ยังเป็นจุดที่คุณอาจจะต้องระวังเหมือนกันในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน เพราะมันมีขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้คือเรื่องของการงานของคุณดาวพฤหัสโคจรอยู่ในช่องการงาน คุณอาจจะ เอ่อ ยังไม่เห็นทิศทางที่เสียในเรื่องงานนะ เพราะดาวพฤหัสยังโคจรให้คุณอยู่ แต่หลัง สามสิบ เมษายน ดาวพฤหัสดวงนี้ที่โคจรให้คุณในเรื่องของงานนะคะ เขาจะย้ายไปสู่จุดอื่น
อืม
นะคะ ทำให้ไม่มีอะไรมากระตุ้นในเรื่องของงานของคุณ แต่เรื่องของการเงินเหมือนยังจะต้องแบบมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายอยู่นะคะ ทีนี้ดาวที่มันเป็นคู่ศัตรูอ่ะ ที่เห็นที่เป็นดาวดวงใหญ่อีกดวงนึงก็คืออยู่ในช่องของคำว่าสุภะราหูเนี่ยนะคะ มาถึงอาทิตย์พุธศุกร์ ซึ่งก็เป็นดาวคู่ศัตรูเหมือนกัน แล้วก็จะทำมุมแบบนี้ไปจนถึงเดือนพฤษภาหกแปด เป็นช่วงเดียวกันกับดาวเสาร์ที่อยู่แบบ แบบในองศาเดียวกันอะนะคะ ก็คืออยู่ อยู่ อ่า ค้างตรงไหนค้างตรงนั้นนาน ซึ่งราหูจะจะกระทำในเรื่องของหนึ่ง
ค่ะ
คนที่เป็น upper level ของคุณ เจ้านายของคุณ ถ้าคุณทำใน ในของไอคอนไม่รู้ใครอยู่ head คุณน่ะ กลุ่มนี้ก็จะต้องระวังเรื่องของความขัดแย้ง ความขัดแย้งตรง ตรงนี้อาจจะยังไม่ชัด แต่อาจจะเริ่มชัดเจนตอนหลัง หลังที่ดาวพฤหัสย้าย คือ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป มันอาจมันอาจจะชัดเจนมากขึ้น
ค่ะค่ะ
เพราะตอนนั้นไม่มีเหมือนดาวพฤหัสจะช่วยอะค่ะ แต่ราหูมันก็เป็นเรื่องของแบบ ไม่แน่ใจมี มี มีปัญหาอะไรไหมกับ กับ หนึ่ง เจ้านาย สอง เพื่อนร่วมงาน ถ้าไม่เจอในที่ทำงานจะมาเจอที่บ้านแทน เพราะคนเรามี สอง layer เนาะ ในบ้านกับนอกบ้าน ราหูมาทำมุมตั้งแต่ตุลาแล้วค่ะ
ค่ะ
ตุลา หกหก จะอยู่ไปจนถึงพฤษภา หกแปด
อืม ถ้า ถ้า ถ้าในเรื่องงานเนี่ยยังไม่มี
ค่ะ
แต่ถ้าในเรื่องบ้านเนี่ยก็จะมีขัดแย้งกับลูก
ค่ะ
บางทีความคิดไม่ตรงกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเถียงมีอะไรกัน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้ว แล้วผู้ใหญ่ภายในบ้านมีใครเจ็บป่วย หรือมีอะไร มีปัญหาอะไรกับญาติพี่น้อง อย่างงี้มีไหมคะ?
คือคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยไม่ได้อยู่กับผัด อยู่กับ เอ่อ พี่ชาย
ค่ะ
ก็อายุท่านก็เยอะแล้วค่ะ คุณพ่อก็ แปดสิบเจ็ด คุณแม่ก็ เจ็ดสิบ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ก็กระเสาะกระแสะอะเนาะ แต่ว่าก็ ก็ยังไม่ถึงขั้นแบบล้มหมอนนอนเสื่อ ก็จะเป็นของโรคคนแก่
อืม
ปกติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วแล้วกับพี่ชายล่ะคะ?
พี่ชายโอเค พี่ชายอายุ หกสิบ เป็นนายทหารเพิ่งเกษียณมาเมื่อปีนี้
อืม โอเค
ปี ปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ ถ้างั้นแสดงว่าราหูอาจจะยังไม่ ไม่ ไม่กระตุ้น คือยังไม่เห็นนะคะ เพราะว่าองศาของคุณในเวลาที่เกิดอะ
ค่ะ
คุณเกิด ยี่สิบเก้า องศานะคะ อาจจะมากระตุ้นช่วงที่กำลังจะออกเลย
ค่ะ
คือ คือ หนึ่ง อง คือ หนึ่ง ราศีมี สามสิบ องศา คุณเกิดในเวลาที่แบบยี่สิบเก้า
ค่ะ
อะ คือเหมือนแบบกำลังจะท้ายสุดแล้วอะ เพราะฉะนั้นช่วงท้าย
ค่ะ
ๆ ที่ดาวจะย้ายก็จะมีอิทธิพลของ กับคุณมาก ๆ คือช่วงประมาณพฤษภา หกแปด พฤษภา หกแปด นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องระวังคือเมษาพฤษภาเนี่ย หนึ่ง คือเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ ความขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้อง อันนี้ถ้าในบ้าน
อืม
สอง คือเรื่องของความขัดแย้งกับเจ้านายกับเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ
เพราะหลังจากพฤษภา หกแปด ดาวพฤหัสจะโคจรย้ายเข้าสู่จุดวินาศ แปลว่ามันจะต้องมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในครอบครัวหรือเรื่องของการกิจการการงานของคุณ เนี้ย เพราะว่ามันกำลังจะย้ายไง
ค่ะ
พอมันย้ายมันก็จะแบบเหมือน อ่า ทำปฏิกิริยาอย่างเต็มที่ ช่วงนั้นก็จะต้องระวังเหมือนกัน ทีนี้
ทิ้งทวน
อืม ทิ้งทวน มันจะเป็นช่วงทิ้งทวน อะ ทีเนี้ยมองว่าเรื่องของการเงินไม่เด่นนะ ไม่เด่นนะคะ ไปจนถึงพฤษภา หกแปด
ค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยงต้องระมัดระวัง พอคุณบอกคุณทำงาน คุณทำงานทางเดียว เงินคุณได้ทางเดียวอยู่แล้ว พอเงินคุณได้ทางเดียวแล้วขึ้นในดวงว่าเงินน่ะมีศัตรู นายก็ดูเหมือนจะมีปัญหา เพื่อนร่วมงานก็จะมีปัญหา หลัง สามสิบ เมษายนนะ
ค่ะ
เพราะดาวยัง ดาวใหญ่ดาวพฤหัสยังไม่ย้ายไง
อืม
ตอนนี้ดาวพฤหัสให้คุณอยู่ แต่หลัง สามสิบ เมษายน ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่จุดอื่น อย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอสิ่งที่ดีและไม่ดี
ค่ะ
มันเลยมอง overall ว่าหลัง สามสิบ เมษายนเนี่ย ชิต้ามองว่า อ่า อาจจะมีปัญหานะ กับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายนะคะ แล้วปัญหาเรื่องเงิน ถ้าไม่เกิดในที่ทำงานจะมาเกิดที่บ้านแทน
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
อืม ค่ะ
ประมาณนี้ ค่ะ
ก็ ก็คือเรื่องเงินปีนี้นี่ไม่ต้องคาดหวังเลยว่าจะ
ไม่เด่นค่ะ
จะปลดหนี้
ไม่เด่นค่ะ
ใช่
ไม่เด่นค่ะ
นะคะ แล้วถ้าพ้นจากปีหน้าไปเนี่ยจะดีขึ้นไหมคะอาจารย์หลังจากหกแปดที่อาจารย์ทำนาย
มองว่าดีกว่านี้ค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์ดาวราหูเขาสลับกัน แล้วเขาก็เจอคู่ดาวที่ ที่ ที่ดีขึ้น อืม ไม่มองว่าดีกว่านี้
อาจจะขยับดีขึ้นนิดนึง
ใช่ แต่ แต่ถึงพฤษภาหกแปดอะ ชีต้ามองว่าเรื่องการเงินนะ การเงินไม่เด่นแต่มันอาจจะมีโอกาสอะไรบางอย่างที่คุณแบบว่า
ค่ะ
เออ โอเค แต่มันจะไม่ใช่เรื่องเงินไง เพราะคุณถามมาเรื่องเงินถูกไหม ชีต้ามองว่าเงินเงิน
ใช่ค่ะ
เงินไม่เด่นนะคุณพัด
อืมค่ะค่ะได้ค่ะอาจารย์แล้วตอนนี้อาจารย์อยากแนะนำให้ให้ทำอะไรได้บ้างคะในกรณีถ้าถ้าอย่างเรื่องเรื่องเงินเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็หลีกเลี่ยง <chuckles> การใช้จ่าย เออ แล้ว
อ่ะ
ค่ะ หลีกเลี่ยงค่าหลีกเลี่ยงการลงทุน
ต้องหลีกเลี่ยง
เอางี้แล้วกัน หลีกเลี่ยงการลงทุน การให้ใครยืม พวกเนี้ย
อืม คือตอนนี้ไม่มีให้ยืมเลยค่ะอาจารย์นอกจากว่าได้มาแล้วก็ใช้จ่ายไปแล้วก็เหมือนกับว่าเราพยายามตอนนี้คือที่เป็นหนี้คือหนี้บัตรเครดิตแล้วเราก็ได้มาแล้วก็เหมือนผ่อนจ่ายกับบัตรเครดิตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ก็คือมันก็จะคงยังเป็นรูทีนแบบนี้ไปเนาะ
ก็ ยังยัง ยังคงต้องเป็นงูกินหางอยู่ค่ะ อืม ยังยังยัง
ได้ค่ะอาจารย์
ยังไม่เด่นคุณพัด คืออันไหนที่
ค่ะ
ที่ระงับได้ไม่ต้องใช้ ก็ ก็เนี่ยค่ะ บอกเลยว่ายังไม่เด่น อืม
ค่ะและอย่างเวลาที่เราต้องเดินทางอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็คือต้องพยายาม save ที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ คือถ้าเป็นไปได้เราแบบว่าพอเพียงอะ <chuckles> ช่วงเนี้ยพอเพียงไปก่อน เออ
ทั้งปีเลยป่ะคะอาจารย์ทั้งปีเลยใช่ไหมคะ
คือ คือดาวใหญ่อะอยู่ถึงพฤษภาหกแปด และจุดที่น่าห่วงเลยอะ
อืมอ๋อ
คือช่วงที่ดาวกำลังจะออกเมษาพฤษภาหกแปดเนี่ยจะเป็นช่วงที่เผลอๆรายจ่ายแบบจะ จะเพิ่มขึ้นอย่างแบบชัดเจนอะ
อืมอืมอืม
อืมในช่วงนั้นน่ะมันเหมือนทิ้งทวนอะ ทิ้งทวน เออ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค ถ้าอย่างน้อยเรารู้แล้ว
ก็อย่างน้อยก็
เรา เราก็จะได้ เราเราจะได้เตรียมตัว
ก็ต้องระวัง
เพราะว่าคุณมีประสบการณ์แล้ว เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว
ค่ะ
คุณหนักแค่ไหนคุณก็นั่นแหละ
ค่ะ
เอา Imagine ตรงนั้นน่ะมาเป็นบทเรียน เขาเรียกว่าถอดบทเรียนนะคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ งั้นเท่านี้นะคะคุณพัด
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สำหรับท่านที่เดือดร้อนมีปัญหาชีวิต สนใจตรวจดวงฟรีหนึ่งคำถาม หรือดูดวงส่วนตัว สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ